ทัวร์จากจีนจากลาวยังมาไม่ถึงไทย ทัวร์ก็ลงรัฐบาลไทยก็แล้ว ด้วยความถามว่าและโครงการรถไฟความเร็วสูงของไทยนั้นไปถึงไหนแล้ว ทั้งๆที่โครงการนี้ได้เริ่มใกล้เคียงกับโครงการรถไฟลาวจีนนะครับ แล้วอีกกี่ปีถึงจะได้ใช้ เปิดช่องให้พรรคใหญ่ฝ่ายค้านเล่นงาน หรือจะเรียกว่าประจานก็ได้ แต่ก็มีข้อเสนอแนะที่น่าสนใจไม่น้อยครับ เส้นทางรถไฟจีนลาวกำหนดเปิดให้บริการตั้งแต่วันที่ สาม ธันวาคมนี้ โดยในช่วงต้นเนื่องจากการระบาดของโควิด สิบเก้า จะเน้นให้บริการด้านการบรรทุกสินค้าก่อน เมื่อสถานการณ์ผ่อนคลายจะเริ่มให้บริการผู้โดยสารจากทั้งสองประเทศ ที่จะได้รับความสะดวกสบายด้วยบริการสองภาษา และซึมซับความสวยงามของสถานีรถไฟ ซึ่งผสมผสานสถาปัตยกรรมท้องถิ่นแบบดั้งเดิม เข้ากับความทันสมัยในยุคปัจจุบัน อย่างเช่น สถานีหมูหาน ที่คนไทยเรียกว่าบอหาน เขตปกครองตนเอง สิบสอง ปันนา มณฑลยูนนาน จะมีป้ายภาษาจีนและลาว มีพนักงานที่ศูนย์ซึ่งแต่งกายด้วยชุดพื้นเมือง กล่าวทักทาย และให้บริการสองภาษาสำหรับผู้มาเยือน เส้นทางรถไฟสายประวัติศาสตร์ที่เชื่อมกับเมืองคุนหมิง มณฑลยูนนาน เข้าสู่ประเทศลาว สิ้นสุดที่นครหลวงเวียงจันทร์ สามารถลดระยะเวลาการเดินทางได้จาก สอง วัน เหลือ สิบถึงสิบห้า ชั่วโมง และลดค่าใช้จ่ายจากการขนส่งทางรถบรรทุกได้มาก โครงการเริ่มก่อสร้างมาตั้งแต่เดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ใช้เวลารวม ห้า ปี ระยะทางรวมกว่า หนึ่งพันยี่สิบ กิโลเมตร อยู่ในลาวประมาณ สี่ร้อยยี่สิบเจ็ด กิโลเมตร ระบบรางถูกออกแบบให้สามารถรองรับความเร็วได้มากกว่า สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ในส่วนของลาวจะใช้ความเร็วเพียง หนึ่งร้อยหกสิบถึงสองร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง สำหรับขบวนรถโดยสาร และไม่เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง สำหรับขบวนสินค้า แต่ยังไม่สามารถเชื่อมโยงไปยังปลายทางคือสิงคโปร์ได้ เพราะรถไฟความเร็วสูงของไทยจากกรุงเทพไปนครราชสีมา และช่วงที่สอง นครราชสีมาไปยังหนองคาย เพื่อเชื่อมต่อรถไฟลาวจีน ยังอยู่ในช่วงเริ่มต้นของโครงการ
เรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่าตกใจนะเราเองเรายังเราพูดถึงรถไฟความเร็วสูงพร้อมๆกับเขานะเจ็ดแปดปีก่อนใช่ไหมแต่เขาทำเสร็จแล้วเรายังไม่ไปไหนเลยนะคือพรรคเพื่อไทยเนี่ยเราเรามองว่าไหนๆรถไฟก็มาถึงเวียงจันทร์แล้วเราต้องสอต้อง โครงการเนี่ยเราทำย้อนกลับคือต้องทำเวียงจันทร์เชื่อมมาหนองคายเลย แล้วก็จากหนองคายเชื่อมมาโคราชแล้วค่อยกลับมากรุงเทพคือแทนที่จะจากกรุงเทพเข้าไปหนองคายถูกไหมฮะเราก็เชื่อมจากจากเวียงจันทร์มาหนองคายเลย พลเอกประยุทธ์ฟังแล้วเอาไปทำเลยนะเพราะว่าคุณกว่าจะทำเสร็จมันใช้เวลานานสามกิโลครึ่งเนี่ยใช้เวลาก่อสร้างสองปีครึ่งนะ โอ้มันแบบมันความด้อยประสิทธิภาพของรัฐบาลเนี่ยมันเป็นปัญหาอย่างมาก
วิเคราะห์กันไปต่างๆนานาถึงผลดีผลเสียของการเชื่อมโยงรถไฟจากจีนผ่านลาวมายังไทยไปมาเลเซียและสิงคโปร์ ต้องยอมรับว่าตอนนี้สะดุดอยู่ที่ไทยและต้องใช้เวลาอีกหลายปีกว่าจะไปต่อได้ ถามว่านี่เป็นความเสียหายหรือเสียโอกาสหรือไม่ คำตอบที่ได้แน่ๆก็คือเสียอารมณ์ไปแล้วครับ